สวัสดีค่ะ ไผ่จาก NetZeroCarbon ค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
สวัสดีครับ วีรศักดิ์ เอ โคสุรัตน์ ประธานสภาลมหายใจกรุงเทพ อายุ หกสิบ ปีครับ สภาลมหายใจเป็นแนวคิดที่ไม่ได้เกิดในประเทศไทยมาก่อน มันเกิดที่ลอนดอนมาก่อนนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็ไปเกิดที่ปารีส แล้วก็อีกหลายๆเมืองในโลกนี้ เพราะเขาเป็นช่วงยุคที่ปฏิวัติอุตสาหกรรม มีควันจากโรงงานอุตสาหกรรมเยอะแยะหมดเลย ทำให้ผู้คนเจ็บป่วย ประชาชนและนักวิชาการตลอดจนข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จับมือร่วมกัน ค่อยๆสื่อสารค้นหาว่าอะไรคือสาเหตุของปัญหาที่เขาป่วย แล้วก็พบว่ามันมาจากมลพิษทางอากาศ ก็เกิดสภาลมหายใจในเมืองเหล่านั้นขึ้น เกิดมานานแล้ว ห้าหกสิบ ปีแล้วครับ ในประเทศไทยเมื่อมีปัญหาเรื่องฝุ่นควันในภาคเหนือหนักๆ ก็เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สื่อสารมวลชน แล้วก็ภาคประชาสังคมแล้วก็จับมือร่วมกัน ตั้งสภาลมหายใจเชียงใหม่ แล้วเขาก็สื่อสารจนกระทั่งเมืองเชียงใหม่เข้าใจมันมากขึ้น ผู้ว่าทุกคนเข้ามาก็จะเริ่มไม่ได้รับข้อมูลเฉพาะจากภาคราชการเท่านั้น แต่จะรับข้อมูลจากภาคประชาสังคมและภาควิชาการ ตลอดจนสภาลมหายใจในเชียงใหม่ด้วย เมื่อเป็นเช่นนั้น จังหวัดอื่นๆที่อยู่ในภาคเหนือ เขาก็เริ่มตั้งสภาลมหายใจน่าน สภาลมหายใจพะเยา สภาลมหายใจแม่ฮ่องสอน แต่เขาทำอย่างนั้น เขารู้สึกว่าการมีสภาลมหายใจในภาคเหนือรวมกัน น่าจะเป็นประโยชน์ เขาก็เลยรวมตัวกับทุกๆสภาลมหายใจจังหวัด เกิดอีกหนึ่งสภาขึ้นมาคือสภาลมหายใจภาคเหนือ เขามีละ แต่เขามองลงมาบอกว่าแล้วกรุงเทพอยู่ใกล้ศูนย์กลาง แล้วมีปัญหาของตัวเองด้วย และการตัดสินใจของกรุงเทพมีส่วนเกี่ยวพันกับพวกเขาด้วยในภาคเหนือ เขาก็เลยสื่อสารกลับเข้ามา ผ่านกระบวนการของคนที่เขาคุ้นเคย ว่ากรุงเทพไม่คิดจะสร้างสภาลมหายใจกรุงเทพบ้างเหรอ ก็เลยชวนกันจัดประชุมกันขึ้นมา ในการประชุมนัดนั้นก็มีผู้เชิญผมไปด้วย ตอนนั้นผมยังเป็นสมาชิกวุฒิสภารองประธานกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของวุฒิสภาอยู่ ที่ประชุมสนทนากันเกือบเต็มวัน แล้วก็นำมาสู่ข้อตกลงกันว่า งั้นเรามาเกิดสภาลมหายใจกรุงเทพกันเถอะ
คนส่วนใหญ่อาจจะเข้าใจว่า NetZeroCarbon อ่ะเป็นสื่อสิ่งแวดล้อม แต่ว่าจริงๆจะไม่มีเราวันนี้เลยถ้าไม่มีภาคของธุรกิจเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ ตัวตนของเราจริงๆเนี่ยเป็นนักพัฒนาโครงการค่ะ ที่จะช่วยให้ธุรกิจยุคนี้ไปถึงเป้าหมาย NetZeroCarbon ให้ได้ ซึ่งผ่านโครงการที่เราทำก็จะมีการทำนาแบบเปียกสลับแห้งค่ะ แล้วก็เป็นผู้ถือครองใบทดแทนพลังงานหมุนเวียน หรือที่เรียกว่า อาร์ อี ซี ก็เรามีการถือครองทั้งในไทยแล้วก็เวียดนาม เนี่ยพอพูดมาถึงตรงนี้มันจะดูรู้สึกว่ายากแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งการที่เราทำธุรกิจเรื่องนี้แล้วเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม คนจะมองว่ามันไกลตัว เพจ NetZeroCarbon ก็เลยเกิดขึ้นมาเพราะว่าต้องการที่จะสื่อสารในสิ่งที่เราทำประกอบไปกับสิ่งที่โลกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว โลกแปรปรวนขึ้นมีกติกาใหม่ๆเกิดขึ้นเราก็ต้องการจะเล่าเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งตอนแรกก็จะเป็นพี่ๆที่ทำโปรเจกต์นี้กันโดยตรงเลย แต่ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารค่ะ เราก็มีสื่ออื่นๆอย่าง A Day The Momentum แล้วก็ทันหุ้นด้วยเนี่ยเขาก็อยากให้ NetZeroCarbon อ่ะเป็นสื่อเหมือนกัน แต่พูดในประเด็นของสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งเราก็เพิ่งจะฟอร์มทีมกันมาได้เมื่อปลายปีที่แล้วแบบเป็นตัวเป็นตนเลยค่ะ ถือว่ายังเป็นน้องใหม่มากๆสำหรับวงการสื่อยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ในฐานะที่ผมไม่ค่อยเรียกตัวเองว่าเป็น คนทำงานด้านฝุ่นอย่างเดียว จริงๆผมเริ่มมาทำงานด้านสิ่งแวดล้อมก่อน เพราะนั้นผมก็จะเก็บข้อมูล ค้นหาข้อมูลทั้งในประเทศนอกประเทศ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม โดยภาพกว้าง เพราะนั้นผมต้องอ่านเยอะมาก หนึ่งในนั้นผมก็อ่านของ NetZeroCarbon ออนไลน์ไปด้วย โดยที่ไม่รู้จักว่าเขาคือใคร แต่ก็อ่านเอาข้อรายละเอียดเก็บขึ้นมา เพราะเขาก็จะมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ สื่อสารขึ้นมา แล้วภายหลัง นอกจากผมค้นหาเขา ผมก็เชื่อว่าเขาก็ค้นหาคนที่กำลังสื่อสารเรื่อง ยากให้ง่าย เขาก็ค้นหาเหมือนกัน ผมก็ค้นหา เพราะนั้น เราจึงเจอกันได้โดยที่ไม่รู้จัก และเมื่อได้รู้จักกันเข้า จึงได้ยิ่งน่าภูมิใจมากขึ้นว่า สิ่งที่ตัวกิจธุรกิจที่เขาทำคือพัฒนาโครงการ เป็นโครงการที่จะทำให้เกษตรไม่เผา การไม่เผาตรงเป้าหมายที่หนึ่งคือเป้าหมายเรื่องการลดฝุ่น เป้าหมายที่สองคือในฐานะคนทำงานด้านสิ่งแวดล้อม ไฟขึ้นมาที่ไหน นอกจากเสียหายต่อเรื่องสุขภาพของคนแล้ว สุขภาพโลกก็พังไปด้วย นี่เป็นหนึ่งในน้อยครั้งที่ผมได้ยินเรื่องของกิจการของบริษัทธุรกิจเขาเข้าไปทำ เพราะถ้าเขาทำแล้วไม่มีกำไรเขาคงไม่ทำหรอก เขาทำแล้วมันต้องมีผลตอบแทนที่มีดีพอ ผมเห็นว่าอันนี้ยิ่งน่าสนใจสำหรับคนที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมว่าเหรอ ถ้าหากว่าเรื่องการทำเกษตรไม่เผา ในพื้นที่ที่เราเข้าไปดูได้ แล้วเรารับฟังข้อมูลที่เขาทำการบ้าน ปกตินักธุรกิจอาจจะมีข้อมูลในเชิงสิ่งแวดล้อม จำกัดมาก แต่ที่นี่เขามี เพราะเขามี ไม่ใช่แค่ข้อมูลละ เขามีสนามที่เขาไปทำ เขามีธุรกิจที่เขาต้องเอาให้ไปต่อ ผมคิดว่าผมได้เรียนรู้ ผมไม่ได้แค่กำลังมาแลกเปลี่ยนละ แต่ผมมาเรียนรู้ละว่า เออ ถ้าหากว่าเขาสามารถทำให้มันกลายเป็นธุรกิจ เพื่อสนับสนุนการสื่อสาร แล้วการสื่อสารนั้นดีทั้งต่อเป้าหมายเรื่องสุขภาพคน สุขภาพโลก สุขภาพสิ่งแวดล้อม อย่างนี้ยิ่งน่าสนใจใหญ่ครับ
เหมือนอาจารย์เอตอบไปซะหมดแล้วเนาะ <laughs> ก็คือใช่ค่ะเพราะว่าเราทำโปรเจกต์การทำนาแบบเปียกสลับแห้งใช่ไหมซึ่งนอกจากจะจัดการน้ำแล้วค่ะเราก็ไม่ต้องการที่จะเผาด้วยเพราะว่าการเผาอ่ะมันก็ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มันเป็นต้นตอที่ดราม่ากันเยอะแยะทุกวันนี้ค่ะเราก็เลยได้เจอกับอาจารย์เอนี่แหละที่เป็นตัวจริงด้านฝุ่นก็คือสภาลมหายใจกรุงเทพก็รู้สึกว่าเออเราเราได้รู้ตัวจริงเพิ่มขึ้นเรามีฐานข้อมูลที่เราไม่เคยรู้มามากขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะแล้วเป็นประเด็นสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วด้วยความที่อาจารย์อ่ะเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะมากใช่ไหมก็มักจะถูกเชิญไปพูดที่นั่นที่นี่ค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเออประเด็นเนี้ยมันไม่ควรจะถูกสำหรับโซเชียลเนาะไม่ควรจะถูกพูดแค่ตอนที่มีฝุ่นมาเวลาเรามีฝุ่นมาเราก็จะพูดกันแบบแฮชแท็กบาบาบาแต่พอมันหายไปอ่ะกรุงเทพก็จะเงียบอ่ะพอเงียบเรารู้สึกว่าเราในฐานะนักสื่อสารนะเราอยากให้เรื่องเนี้ยมันถูกพูดถึงและแก้ไขจริงๆค่ะแล้วเราก็ได้ไอเดียมาจากบทสัมภาษณ์ของอาจารย์ที่บอกว่าเรื่องอากาศอ่ะเป็นเรื่องที่คุยกันข้ามรุ่นได้เรื่องคุยข้ามรุ่นได้เพราะว่าเราอ่ะหายใจด้วยลมหายใจเดียวกันทีนี้ก็เลยได้คำว่า Generation ฝุ่นขึ้นมาค่ะเราพอเราได้คำปุ๊บเราได้ไอเดียแล้วเราก็เลยทักอาจารย์ว่าอาจารย์คะอยากจะทำเรื่อง Generation ฝุ่นอยากจะให้ฝุ่นอ่ะเป็นเรื่องของคนทุกเจนก็เลยชวนอาจารย์ให้มาเป็นที่ปรึกษาโปรเจกต์นี้
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ใครก็ตามอยากฟัง อยากรู้อยากแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสาธารณะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมกฎหมายเรื่องอื่นๆนะครับแต่ว่าพอเราได้รู้ว่ายิ่งมาจากคนที่เขาก็เองก็มีความรู้ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่ได้น้อยไปกว่าเราแล้วเขามีสนามจริงในการทำงานและเขาเป็นสื่อด้วยผมยิ่งรู้สึกว่าดีใจว่าถ้าอย่างนี้เราทำงานร่วมกันเราต้องการเป้าหมายคล้ายคลึงแม้จะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นแหละคือความงดงามของมันเพราะว่าเขาต้องการสื่อสารเพื่อจะทำให้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความเกี่ยวพันระหว่างฝุ่นกับเรื่องภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงโลกร้อนการทำนาเปียกสลับแห้งมันกลายเป็นโมเดลที่มันเดินไปด้วยกันโดยที่สามารถสื่อสารกับทั้งคนที่ทำหน้าที่เป็นสื่อและคนที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายธุรกิจการพัฒนาโครงการไปได้ในเวลาเดียวกันแค่คุยสองคนหรือคุยเฉพาะกันกับสองฝ่ายอย่างนี้ก็ผมก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากแล้วแต่มันจะเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นถ้าเราร่วมกันสื่อสารเพื่อส่งออกไปให้กับคนอื่นๆอีกมากมายเลยที่เขาอาจจะมาในมุมที่แตกต่างไปจากนี้อีกแต่เขาได้เห็นว่าทั้งสองประเด็นนี้เชื่อมกับทุกๆท่านได้อย่างไร
Generation ฝุ่นนะคะก็คือโปรเจกต์ที่เราต้องการเล่าเรื่องของฝุ่นผ่านมุมมองที่คนทุกกลุ่มทุกอาชีพแล้วก็ทุก generation NetZeroCarbon อยากจะเป็นสื่อกลางค่ะที่รวมทุกคนเลยนะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรอ่ะมาคุยกันประเด็นเนี้ยเพราะว่าเรื่องของฝุ่นอ่ะมันมีตื้นลึกหนาบางมากไม่ว่าจะเป็นสาเหตุไฟป่านาข้าวอ้อยอะไรอย่างเงี้ยคือทำไมล่ะทำไมเขาถึงเผาเราอยากจะให้ประเด็นเนี้ยมากไปกว่าการแค่ที่รู้ว่าฝุ่นมาจากไหนแต่เขาอะไรทำให้เกิดฝุ่นเหล่านี้อีกทีเราต้องการจะสื่อสารออกไปเพราะว่าเราอยากให้เรื่องนี้มันถูกแก้ไขจริงๆค่ะแล้วไม่อยากให้มันเป็นแค่เรื่องของอารมณ์ค่ะไม่อยากให้แค่แบบโกรธหรือมีอารมณ์ร่วมหรือแบบเป็น fake news หรือเออเป็นแค่ประเด็นร้อนๆแต่เราอยากให้ทุกอย่างที่พูดออกไปอ่ะเป็นมีข้อมูลรับรองมีวิทยาศาสตร์นะมีดาวเทียมบอกนะซึ่งตรงเนี้ยเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องมีสภาลมหายใจกรุงเทพมานั่งอยู่ด้วยค่ะ
Generation ฝุ่น เป็นโครงการที่น่าสนใจมาก เพราะว่าเรื่องฝุ่นที่ทำให้ใครๆก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ ทำให้คนข้าม Generation คนรุ่นผม หกสิบ กับคนรุ่นที่เป็นลูกผมได้ หรือแม้กระทั่งกับคนที่อาจจะเป็นหลานผม ต่างก็ประสบปัญหาจากฝุ่น แล้วเรามาสนทนาเรื่องเดียวกันได้ ซึ่งไม่บ่อยนะครับ ที่คน สามสี่ Generation หรือแม้กระทั่งกลุ่มอาม่า ป้าของผม ก็สามารถคุยกับพวกเราได้ แปลว่ารุ่นหลานไปจนถึงรุ่นอาม่า ก็อาจจะสามารถคุยเรื่องเดียวกันได้ เพราะมันกระทบเขาทุกคน คนที่อายุน้อยกว่า เขาจะต้องรับกับมันไปได้ยาว คนรุ่นก่อนหน้าได้เห็นกิจกรรมนี้มาตั้งแต่เขาเด็กจนเขาชิน และตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่า เขาอยากจะรู้ว่าแล้วจะมีวิธีเปลี่ยนแปลงอะไร เขาอยากจะฟังวิธีใหม่ๆ เพราะถ้าเขากลับไปถามคนที่อาจจะแก่กว่าเขา ก็อาจจะบอกก็ทำกันอย่างนี้แหละ ก็ทำมาตั้งนานแล้วก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ เขาอาจจะได้คำตอบใหม่ จากคนที่เป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน ว่าพวกเขาพวกหนูได้ไปเห็นวิธีนี้แล้ว ได้ลองวิธีนี้แล้ว แล้วมัน work แล้วมันทำได้ แบบนี้มันทำให้เกิดการเรียนรู้ข้าม generation ผ่านฝุ่น ไม่มีใครอยากป่วยเพราะฝุ่น และก็เห็นความเห็นอกเห็นใจกัน ว่าใช่รุ่นอาม่าเผากันมาเยอะต่อเยอะแล้ว รุ่นมนุษย์ลุงก็เผากันแหลก ยังไม่หยุดเลย ยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่ถ้าหากว่าเราต่างเห็นอกเห็นใจกันแล้ว และเขาไม่ได้เผา ทำไมเขาต้องมารับผลอย่างนี้ เขาเองก็มองขึ้นมาว่า โอ้ ก็รุ่นก่อนหน้านั้นเนี่ย อย่าว่าแต่ เอ ไอ เลย คอมพิวเตอร์ยังแทบไม่มี เพราะนั้นก็เห็นใจนะ ไม่ได้กำลังโกรธอย่างเดียว แต่ว่าเรามาช่วยกันเปลี่ยนแปลง ใครมีพลังในการสื่อสารเปลี่ยนแปลงอะไรได้แค่ไหน แบ่งกันไปทำ พอเป็นแบบนี้ Generation ฝุ่นจึงกลายเป็นโปรเจกต์ที่พูดถึงเรื่องสันติภาพ สันติภาพ ความปรองดอง ความเข้าอกเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ ช่วยเหลือ เกื้อกูล สามัคคี และมองไปในอนาคตด้วยกัน โปรเจกต์ Generation ฝุ่นจึงเป็นทั้งความหวัง ความจริง ที่เราหนีมันไม่พ้น แต่เมื่อมันหนีไม่พ้น ก็เป็นเรื่องที่เราต้องรู้จัก เข้าใจ ร่วมมือ และมีความหวังร่วมกันต่อไปครับ
เราหวังว่า Generation ฝุ่นนะคะจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ทุกคนมองฝุ่นในมุมที่หลากหลายมากขึ้น แล้วก็มองมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ทุกคนมองที่ปัญหา แต่มองไปถึงวันที่ปัญหามันถูกแก้ มันกำลังถูกแก้ เราอยากให้มันมีความหวังตรงนั้นอะเพราะว่าสุดท้ายอะเราไม่อยากให้จบที่การใส่แมสหรือการหนีจังหวัด หรือการที่มีเครื่องกรองอากาศก็พอแล้วอะเพราะว่า Generation ฝุ่นอะมันมีคุณอยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน